ครั้งหนึ่งเคยรู้สึกดีต่อกัน เปิด ห้า คู่ดาราเคยคุยกัน แต่ไม่ได้ไปต่อ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเหล่าดาราในวงการบันเทิง ครั้งหนึ่งเคยคุยและบางคนก็ถึงขนาดคบหากันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะเลิกรากันไป ทั้งที่ยังไม่ทันได้เปิดตัว แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า ซีและเชียร์ กลายเป็นเรื่องราวที่ฮือฮาอย่างมาก หลังจากที่เหล่าแก๊งเบญจาคิตาความรัก ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบ สิบเก้า ปี แล้วได้เปิดเผยเรื่องราวในวัยเด็กช่วงที่อยู่ในกอง โดยเฉพาะพระเอกหนุ่มอย่างซีศิวัฒน์ที่ได้เปิดเผยว่าแอบชอบเชียร์ที่คำพรในสมัยนั้น และได้พูดคุยกันอยู่ช่วงหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์และห่างเหินกันไป จนสาวเชียร์ก็เปิดใจว่าตอนนั้นถึงกับร้องห่มร้องไห้กลางกองถ่ายเพราะพระเอกหนุ่ม แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว และกลายเป็น puppy love ที่น่ารักอย่างมากเลยล่ะค่ะ อันดับ สี่ เกรซและดาว มาต่อกันที่คู่พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเกรทวรินทร์ที่ครั้งหนึ่งเคยออกมายอมรับว่าเป็นเจ้าตัวเอง หลังจากที่ดาราสาวดาวพิมพ์ทองได้ออกมาเล่าถึงความรักครั้งเก่า ว่าตนนั้นเคยคบหากับพระเอกที่เล่นละครด้วยกันนานถึงสองปี แต่พระเอกไม่ยอมเปิดเผยถึงความสัมพันธ์จนต้องเลิกรากันไป โดยหนุ่มเกรซได้ออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว และตนก็รับผิดทุกอย่าง และไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะกลัวว่าจะกระทบทั้งสองฝ่ายนั่นเอง อันดับ สาม พีทและแยม คู่นี้ถือเป็นอีกคู่ที่หลายคนจับตามองอย่างมากอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากที่มีข่าวว่าหนุ่มพีทกาชัยตามจีบนางเอกสาวอย่างแยมมัธิราอยู่ ซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ก็ออกมาบอกว่าคุยกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่สุดท้ายสาวแยมก็ออกมาประกาศกลางรายการว่าตนนั้นโสดสนิทเล่นเอาหลายคนไม่ทันตั้งตัวและสงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากๆ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุอะไร และตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่พี่น้องกันไปเท่านั้น อันดับ สอง ปั้นจันและทิสา กลายเป็นข่าวให้ได้ตามกันอยู่พักใหญ่หลังจากพระเอกหนุ่มปั้นจันปรมะได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าตามจีบนางเอกสาวอย่างทิสาวริธิสา ซึ่งนางเอกสาวเองก็ออกมายอมรับว่าไม่ได้ปิดใจอะไร เปิดโอกาสให้ฝ่ายชายจีบได้ แต่ก็ขอคุยกันไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายฝ่ายชายกลับ unfollow สาวทิสาในอินสตาแกรมพร้อมกับออกมาเผยว่าตอนนี้เลิกคุยและหยุดจีบแล้ว ในขณะที่ฝ่ายหญิงก็ออกมายืนยันด้วยเช่นกัน และกล่าวว่าหากฝ่ายชายสบายใจแบบนั้นตนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันดับหนึ่ง โฟกัสและบอม คู่นี้ถึงกับเป็นเรื่องราวและประเด็นร้อนอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากที่นางเอกสาวโฟกัสจิรกุล ได้ออกมาไลฟ์สดร้องไห้กล่าวถึงพระเอกหนุ่มคนหนึ่งที่ตนคบหาด้วย แต่ไม่เคยเปิดตัวเธอ ต้องหลบซ่อนความสัมพันธ์ไว้เป็นปี จนเธอทนไม่ไหวและตัดสินใจเลิกรากันไป ซึ่งพระเอกหนุ่มคนนั้นได้ออกมายอมรับว่าเป็นเจ้าตัวเอง นั่นก็คือหนุ่มบอมธนิน และยินดียอมรับผิดสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก่อนที่ความสัมพันธ์จะยุติลงและต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปนั่นเองค่ะ